สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าพี่น้อง นางเอกมาแล้วมาพร้อมกับไส้ ไส้ตันนะคะ อันนี้เอามาโชว์เฉยๆเนาะ ไม่กิน กินอันนี้ จะกินบะเบิด กินยังไรแท้ เอามาโซ ยำไส้ตันกับพี่น้อง อุ้ยมีใส่บักม่วงใส่ ตะไคร้นะคะ ไปได้ใส่มาเนาะ โอเคบ่โอเคด้วยเนาะ มา ไม่กินแป้งค่ะ กินแตะกับ อืม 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 แซ่บครับพี่น้อง แครอทด้วย อืม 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 แซ่บฮะ ยำตะไคร้ ใส่มะม่วงด้วยนะคะ แครอท หอมใหญ่นี่แหละค่ะเฮ็ดคือยำเลย อืม แต่ว่า ตัดน้ำตาล น้ำตาลปี๊บน่ะ ต้มน้ำตาลปี๊บเนาะ มันจะได้น้ำเยอะๆ บ่ได้ใส่น้ำตาลทราย น้ำตาลปี๊บ อืม อืม เขาเที่ยงกี่โมงแล้วเนี่ย ถึง ขออนุญาตเป็นปอบ เป็นไส้ อืม แซ่บครับพี่น้องอืมอร่อย อืม กุดกุด ปวดผัว ใส่ในไปต้มข่าตะไคร้ใบมะกรูดก่อนนะคะแล้วต้มใส่ขนอนอะ ขนอรสดีต้มประมาณเกือบชั่วโมงหนึ่งอะ อืม กินแพงๆยอมกิน เมย์ไลน์มาเนี่ยเลยเหรอเมย์ พี่บินนี่กินก่อน วันเกิดนางไม่รู้จะซื้ออะไรให้นาง แต่เล็งไว้แล้วแหละ คิดว่านางจะต้องชอบ จะเซอร์ไพรส์ว่าจะเซอร์ไพรส์บ่ล่ะเขาก็เดี๋ยวเขาก็มาเบิ่งคลิปคือเก่า เขาก็จะหูเบิดแล้วเนาะบาทเนี่ย ถ้าไม่ได้ไปหากันก็จะส่งของขวัญไปให้ คุยกันตลอดคุยกันแทบทุกมื้อทุกเรื่อง ก็แม่น้องเมย์เนี่ย อ๋อแดดไร อืออ๋อ อืม แซ่บค่ะ อืม เบียร์เย็นๆด้วยเนาะ หอมขึ้นใจหอม ตะไคร้อะ อืม กินเดี๋ยวบ่ายสามไปรับลูกพาไปเล่นเพเก่า ต่อสักสองชั่วโมงก็เข้าบ้านพุ่นละค่ำๆ น้องโซเฟีย เวลาไปเห็นคนใส่แว่นตา แว่นสายตานะคะ ไปเอิ่นเขาพอเบิดไปกับป้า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 ฉันว้ายมันเป็นปวด ตัวได้ละลูก เขาก็ ยิ้มใส่เนาะอันผู้ชายซุ่มพาลูกก็ไปเล่นเพกาวนะแล้วก็ใส่แว่นตา นางก็สิแบบว่าผู้ชายคนนี้ใส่แว่นตาคือพอนางเลยเสียนางก็สิแบบเล็กน้อยแล้วมันก็ไปห้องเขาป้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 าว่าซั่นโอ้ย เห็นนั่นผู้ใดย่างผ่านใส่แว่นตาไปเอิ่นเขาพอไปไปเบิดนะ ก็เลย น้ำขอโทษเขาว่าซั่นโอ้ย เขาก็อมยิ้มนะ ป้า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 ว่าซั่น เห็นผู้ใดซี้ตาก็สิเอิ้นพ่อไปเบิดนะแหม่ ข้าวเที่ยง หวานสั่งบักม่วงกิน กินกับผักขา บักม่วงน้ำดอกไม้แซ่บครับ ขิงพี่น้อง ปวดหัวแบบ อืม บักพริกนี่ปั้นเอาได้เนี่ยพริกสด อืม อืมอืมหม่องแซ่บมันน่ะอืม บ่ได้ไปแล่นช่วงนี้ปวดกระดูก อืมกุดกุดพี่น้อง ผัวมาเห็นก็สิแล่นหนี คันหัวคันผมงอก เมนเมนูฝรั่ง แล่นหนีเนี่ย บ้านเขาบ่พากันกินไส้กินตีนไก่กิน คนไทยเขาเนี่ยบ้าเอ้ย ฟาดเรียบ ของแปลกๆ ลองดูนะพี่น้อง แซ่บคักอีหลี อืม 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 เปะฮะอืม กินบักทั่วมันแทงท้องอืดพี่น้องก็กินขิงตาม มันก็สิไปซอยในเรื่องท้องอืด <laughs> ว่าเราชอบกินของดิบๆกินกุ้งเนี่ยกินขิงตาม ช่วยฆ่า เชื้อแบคทีเรียได้ด้วยนะ <laughs> ไปอ่านเบิ่งอยู่มันขาขี้กระตือกได้น้ำเดียว อืม สรรพคุณน่ะ ขิงนะแม่ อย่าเบื่อกันนะ มันนานมาที คลิปกับชิเงาเนี่ย อืม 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 ไม่ผิดหวังเลย ใส่มะม่วงไปด้วยยิ่งอร่อยอ่ะ อืม โพดโผ อืม ผักอันนี้ขมนะคะ เอาขิงเบิด ขิงกิโล ขิงกิโลหนึ่งเกือบเก้ายูโร ขิงแพง แต่ผัก อืม อืม เอา หอมตะไคร้ โอ้ย อันนี้จะเก็บไว้กินเนาะ จุ เอามาช่วยเฉย เฮ็ดแก้ว พริกป่นบีบบักนาว อืมเลิศ ไปเด้อเด้อพี่น้องเด้อ ครับ อืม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  พี่บ้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ